เสียงเพลงปริศนาจากวิทยุที่สะพานขาวมหาวิทยาลัยขอนแก่น เรื่องนี้เล่ากันมาว่า มีชายหนุ่มคนหนึ่งขับรถเข้าไปในมหาวิทยาลัยตอนดึก ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน เขาเปิดวิทยุฟังเพลงไปด้วย เส้นทางที่จะเข้าไปในมหาวิทยาลัยต้องผ่านสะพานขาว พอขับรถเข้าไปใกล้ๆสะพาน วิทยุของเขาก็ดับลงเฉยๆ เขาก็เลยปิดวิทยุแล้วลองเปิดใหม่ เสียงเพลงที่ดังขึ้นมาคือเพลงธรณีกรรแสง เขารู้สึกกลัวเลยรีบปิดวิทยุเพื่อตัดปัญหาและขับรถต่อไป แสงไฟหน้ารถส่องไปทางข้างหน้า แสงไฟส่องให้เห็นคนสองคนเดินอยู่ไม่ไกลมากนัก แล้วเสียงเพลงธรณีกรรแสงก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่รถจะวิ่งเข้าไปใกล้คนทั้งสอง เครื่องยนต์ก็ดับลง แต่เสียงเพลงในรถยังดังอยู่ สองคนนั้นเริ่มเดินเข้ามาใกล้รถ เมื่อเขาสังเกตดูดีๆก็พบว่าผู้ชายที่เดินมาไม่มีแขน และผู้หญิงที่เดินมาข้างๆนั้นไม่มีศีรษะ แต่ในมือหิ้วศีรษะตัวเองอยู่ ทั้งคู่หันมายิ้มให้เขา ทำเอาเขาขนลุกซู่และรีบสตาร์ทรถ และขับรถผ่านสะพานไปอย่างเร่งรีบ โดยไม่หันกลับมามองที่กระจกหลังเลย